สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTCGAMER มีจุดครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่ของ FreeFire นะครับ แล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่เหมือนเดิมครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างของเกม FreeFire นะครับเพื่อนๆนะ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยละกันนะครับเพื่อนๆนะ เอาละไปเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่อัปเดตตัวแรกแล้วกันนะครับ อัปเดตตัวแรกจะเป็นโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนะครับ เติมครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ได้รับทั้งรอยสักแล้วก็รับสกินคู่หูถาวรนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับ จนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนั่นเองนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รับฟรีทั้งลายสักนะครับ แล้วก็เป็นสกินคู่หูถาวรยกเซิร์ฟนะครับ เพียงแค่เติมครบนะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ครับเพื่อนๆ เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดล็อกเป้าเข้าชาร์จครับ ยี่สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เหมือนกันครับ กิจกรรมนี้ก็รับพี ไปเลยถาวรนะครับสำหรับแฟชั่นชุดใหม่นะครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะ มันจะเพชรจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่จาก สามเก้าเก้า เป็น หกเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า นะครับ จนกว่าเราจะหมดแม็กนะครับผมนะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ครับเพื่อนๆ กิจกรรมออกแบบประกวดแฟชั่นนะครับ หรือว่าประกวดออกแบบแฟชั่น Custom Design Contest นะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเปิดจะเปิดโอกาสให้เราแบบดีไซเนอร์ของ FreeFire นะครับผมไปออกแบบแฟชั่นที่ เด็ดและโดนใจนะครับผมนะ แฟชั่นไหนที่โดนใจก็จะเอามาขายในเกมนะครับ หรือว่าจะเอามาแจกในเกม หรือว่ามากิจกรรมให้รับในเกมนะฮะ พบกับวงในฝันคอยติดตามเรื่องของพวกเขาไว้นะ อันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเกี่ยวเนื่องกับกิจกรรม Squad Beat ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับเพื่อนนะ ก็รอติดตามอัปเดตแล้วกันเนาะเกี่ยวกับ Squad Beat นะครับผมนะในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็อัปเดตต่อมาก็คือสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองครับเพื่อนๆนะ สิทธิ์ขั้นสูงใหม่ล่าสุดครับ อันนี้เนี่ยนะครับรู้สึกเหมือนจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ในเดือนมีนาหรือเมษานี่แหละ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ มีสองเดือนนี้นะฮะ มีมีนากับเมษานะครับ เป็นสิทธิ์ขั้นสูงตัวใหม่นะฮะ ซึ่งก็มีทั้ง ในส่วนของทางด้าน วิดีโอนะครับของสิทธิ์ขั้นสูง แล้วก็ เจ้าตัว ของที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนะครับ แต่ว่ารางวัล Pre-order เนี่ยยังไม่มีนะครับผมนะ พยายามหาอยู่ยังไม่เจอนะครับ เอาไว้ถ้าเจอจะมาอัปเดตให้นะครับ นี่นะ อันนี้ก็คือชุดแฟชั่นที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดือนมีนาหรือว่าเมษานะครับ สองเดือนนี่แหละนะครับ ไม่มีนาก็เมษานะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาบอกแล้วกันว่าคลิปสิทธิ์ขั้นสูงคลิปนี้คือของเดือนมีนาหรือเมษาแล้วกันเนาะ อือฮึ ต่อมา ก็คือของที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ก็ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าไม่มีอย่างหนึ่งคือรางวัล Pre-order นะครับ รู้สึกเหมือนรางวัล Pre-order เนี่ยจะยังไม่มานะครับ หรือว่ามาแล้วแต่ว่าผมก็อาจจะยังหาไม่เจอนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับรางวัล Pre-order จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ทางนี้ทันก็ดูไอ้เจ้าตัวอัปเดตสิทธิ์ขั้นสูง ตัวใหม่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนรางวัล Pre-order เนี่ยจะรีบหามาให้อย่างแน่นอนนะครับ อ่าสำหรับของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งของทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะแจกฟรีนะสำหรับใครที่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ในเดือนนั้นๆเนาะ ก็จะมีราคา สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ จะได้สิทธิ์ขั้นสูง แต่ว่าจะไม่ได้ของรางวัลนะ เราต้องไปปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าสั่งจอง หนึ่งพัน เพชรนะครับ จะปลดล็อกขั้นทันที แล้วก็จะได้รับของรางวัล ห้าสิบ ขั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีชื่อพิเศษด้วยนะครับ มีชื่อแสดงเอฟเฟกต์คูณจำนวนทอง หรือว่า เอฟเฟกต์พิเศษเฉพาะคนที่ pre-order นะครับ แล้วก็ คนที่ไม่ได้ pre-order ก็ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรก็จะมีสีชื่อที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็อื่นๆก็ไปอ่านดูกันได้นะครับ แต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละ ก็พันเพชรเนี่ยจะได้ของในขั้น ห้าสิบ ขั้น สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยจะไม่ได้รางวัลนะ จะปลดล็อกแค่ขั้น แล้วก็พวกสีชงสีชื่อแถบเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อมา ก็จะเป็นกรอซ่านะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็จัดมาให้ดู สอง อันเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง สกินปืนแล้วก็ทั้งแฟชั่นนะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแฟชั่นหรือว่าสกินปืนจะเข้าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตอีกทีนึงนะครับสำหรับสกินปืนกับแฟชั่นนะ หรือดีไม่ดีอาจจะมาพร้อมกันเลยทั้งสกินปืนแล้วก็แฟชั่นนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าสถานะของปืนหรือว่า stat ของปืนเนี่ยเป็นยังไงนะ ก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปก่อนๆนะ ผมได้ทำไปแล้วนะครับ หรือว่าใครที่อ่านภาษาอังกฤษอ่อนนะครับ ก็ลองอ่านได้เลยนะครับ มันมี stat แล้วก็สถานะที่ยืนยันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับสกินปืน อี โว ทุกกระบอกนะครับผมของสกินปืนกลอซ่านะครับ ซึ่ง สกินปืนกลอซ่านะครับผมก็ ถูกอัปเดตเข้ามาในอีกเร็วๆนี้นะครับ เหลือเวลาเวลาประมาณ สิบ กว่าวันนะครับสำหรับสกินปืนนะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมา ก่อนหรือมาหลังชุด อี โว นะครับ เพราะว่าประเทศไทยเซิร์ฟไทยเราเนี่ยล่าสุดคือชุดใช่ไหม แต่ว่าเซิร์ฟต่างประเทศก็ มีการเข้ามาพร้อมกันทั้งสองเลย ทั้งชุดทั้งสกินปืน แต่ว่าเซิร์ฟไทยเราก็อาจจะยังกักของอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาสกินปืนมาก่อนหรือว่าเป็นชุดมาก่อนนะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับนะต่อมาก็จะเป็นชุด อี โว นะครับนะโยไคชุด อี โว นะครับ เป็นชุดคล้ายๆกับเอ่อ วิญญาณนะครับ อืม วิญญาณร้ายนะฮะ มันเหมือนกับชุดคาบุกิหรือว่าชุดอะไรนะ ชุดไอ้เจ้าตัวคาบุกิที่มันใส่หน้ากากอะ่ะ เออ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเอามาในรูปแบบของคนนะ เหมือนกับว่าเป็นคาบุกิใหม่เวอร์ชั่นคนนะฮะ หรือแบบเป็นหมอผีนะ หมอแบบ ผู้ไล่มนต์ดำอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่า ก็จะมีแฟชั่นชุดทั้งหมดเลย เหมือนเดิมครับ ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเหมือนเดิมนะฮะ ใส่ได้ทั้งผู้ชาย ผู้หญิงใส่ชุดเดียวกันเลย รู้สึกหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยทำแยกหญิงแล้วก็แยกชายแล้วนะ อ่า เออ ก็แบบหญิงก็ชาย ชายก็หญิงใส่ด้วยกันได้หมดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หลังๆมาเนาะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้การตัดสินใจซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ แล้วก็อัปเดตสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ก็จะเป็นของใหม่นะครับ ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้นะ มีอะไรบ้างก็ดูเอานะครับ นะ ก็จะมีกล่องดวงใจครับ นี่กล่องดวงใจนะครับ สามตัวแล้วนะ กล่องดวงใจนะครับ แล้วก็ เป็นกล่องดวงใจเหมือนเดิม นะฮะ นี่เลย อุ้ยอย่างเท่อะ อันนี้ก็กล่องดวงใจครับ <laughs> กล่องดวงใจเยอะมากครับ อันนี้ก็กล่องดวงใจ เออ อันนี้น่าจะเป็นของ Assassin นะ ส่วนอันนี้เนี่ย สควอตบีดนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ อันนี้ก็ airboard ใหม่ airboard ใหม่ครับ airboard มีสอง สามนะ อ่า อันนี้อันที่สี่ อันนี้ของ Assassin นะครับ แล้วก็อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของอะไรนะครับ อาจจะมาในกิจกรรมเนาะ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ อันนี้สควอตบีดครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับของใหม่แล้วก็อัปเดตทั้งหมดในคลิปนี้นะ กิจกรรมใหม่ก็รวบรวมไว้ให้หมดแล้วในคลิปนี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบก็ฝากไลค์ subscribe กดแชร์ด้วย แล้วก็อัปเดตหน้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ไป เจอกันทีหนึ่งคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ